สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Yu Gi Oh! Cross Hello Kitty and Friends ชุด Happy Meal จาก McDonald's กันอีกครั้งนะครับ ครั้งนี้สัปดาห์สุดท้ายแล้ว และเป็น 2 ตัวสุดท้ายก็คือ น้องแบ๊แบ๊มารุกับ Red Eye Black Dragon แล้วก็ Pochacco กับ Time Wizard หรือว่าจอมเวทกาลเวลานั่นเองนะครับ มาไปดูตัวจริงกันดีกว่านะครับ น่ารักขนาดไหนนี่ น่ารักมากๆทำหน้าบึ้งบึ้งตึงๆด้วยนะครับ แล้วก็ข้างหลังก็มีดีไซน์ของตัวปีก Red Eye นะ นี่เรียกว่าตัวนี้เนี่ยน่ารักมากๆ แล้วก็สวยมากๆเลยนะตัวนี้นะครับ ส่วนอีกตัวนะครับผมก็จอมเวทกาลเวลาครับ นี่อาจจะมีรอยนิดนึงนะ อันนี้อาจจะเอาออกได้นะผมมันว่าจะเป็น รอยเขาเรียกอะไรนะ ขุยๆที่เอาออกได้แหละผมต้องนี่ออกแล้วนะครับ เป็นขุยๆพวกนี้เนาะเขาเป็นผ้าเย็บเนาะนี่แล้วก็เป็นสัญลักษณ์จอมเวทกาลเวลาด้วยน่ารักสุดๆ ข้างหลังก็ไม่มีอะไรพิเศษนะครับ โอเค ดูแค่นี้ก็คงจะไม่ใช่เพจของเราใช่ไหมเราต้องมีการ์ดด้วยใช่ไหมครับ มาดู Red Eye Black Dragon ดีกว่านี่ Red Eye พิมพ์แรกครับผมมีไว้ตั้งแต่แรกนะ แต่สภาพก็อาจจะเก่าเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าผมเปิดได้ตอนนู้นนะนานแล้วนี่ Red Eye Black Dragon ครับเวอร์ชันต้นฉบับ Blue Eye อยากได้เหมือนกันแต่ว่า Blue Eye มันอยู่กล่องแรกเลยมันแพงมากครับไม่ไหวนะแล้วก็สุ่มยากมากครับ คือยกบล็อกแล้วอ่ะไม่ได้อ่ะ ก็ซื้อได้แหละ แต่ว่ามันไม่มีตังค์ยกบล็อกไงตอนนั้นเด็กๆอยู่เลยประมาณสักแบบม.ต้นนะครับ อีกตัวหนึ่งก็นี่ฮะจอมเวทกาลเวลาครับผม นี่ตัวนี้นะครับมาเป็นเวอร์ชั่นของเวอร์ชันใหม่นะ แล้วก็ไหนๆมาแล้วเนี่ยผมก็ต้องเอา2ใบเทพของโจโนจิมาด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นบอกว่าเราไม่ครบนะครับ คือนี่ Baby Dragon แล้วก็เมื่อ Baby Dragon ลงกับจอมเวทกาลเวลาก็จะกลายเป็นมังกรพันปีนั่นเองนะครับ นี่ฮะเรียกว่าครบเซตนะฮะเรียกถ้าเกิดมีไม่ครบเนี่ย ถือว่าไม่ใช่จอมเวทกาลเวลานะครับ จุดขายของเขาคือตรงนี้นะ ในช่วงของปราสาทเปกาซัสใช่ไหมบุกเกาะเปกาซัสอะนะครับ นี่คือจุดเด่นเลยนะครับผมเท่สุดๆนะชนะมาหลายแมตช์เลยนะ เพราะว่าจอมเวทกาลเวลานะครับ และนี่ก็คือสัปดาห์สุดท้ายของ Yu Gi Oh! Cross Hello Kitty and Friends นะครับ ชุด Happy Meal จาก McDonald's นั่นเองนะฮะ เรียกว่ากว่าจะเก็บครบก็เลือดตาเธอกระเด็นนะ คือทุกคนฟาร์มมันเก่งมากเลยคือแบบ จะขายวันศุกร์ก็ไปตั้งแต่วันพฤหัสนะ วันพฤหัสเนี่ยก็ไม่ได้ไปแบบเที่ยงคืนด้วย คือจริงๆเข้าเที่ยงคืนปุ๊บมันซื้อได้ แต่ว่าเขาไปรอตั้งแต่3 ทุ่มนะครับ เรียกว่าสุดยอดจริงๆฮะต้องยอมใจเลยว่าแฟนคลับของ Yu Gi Oh! เหนียวแน่นมากจริงครับ เราก็ไปซื้อตามเวลาปกติเนอะ 7-8 โมงนะครับ ที่แบบเริ่มเข้าไดทูได้แล้วก็ขับรถไปซื้อนะครับ ตามเวลาแบบเส้นทางไปทำงานพอดีเนาะอันนี้ก็พอประมาณนะครับ ถือว่าระดับความยากสำหรับผมนะ เต็ม 10 ผมว่าอยู่ที่ 9 นะ ในการหาซื้อนะครับ เพราะว่าฟาร์มกันหนักมากจริงนะครับ ก็ถือว่าจบจักรวาล Yu Gi Oh! อย่างสวยๆไปนะครับผม คลิปหน้าจะรีวิวอะไรนะติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ โอเรโนทัน